บั้งไฟบั้งนี่เป็นเอฟเท่าไหร่นี่ของของทีมงาน ผมของหมู่สิบสองบ่ ไปฐานเลยอ๋อไปศูนย์พักบั้งไฟเลยนะครับเด้อ ไปศูนย์พักบั้งไฟเลย บั้งไฟ เคลื่อน ขึ้นสู่ฐานนะครับเป็นของ บุญเลิศการเกษตร
บุญเลิศการเกษตรบั้งแรกของวันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟห้วยขะยุง
จัดงาน อาจจะลำบาก พร้อมแล้วขอยืนยันบุญเลิศการเกษตรโชคดีโชคมา สาม สองหนึ่งไป ไปไป ครับ เดี๋ยวน้อง
ไปยาวๆก็ไปยาวๆ
พอเรียนสูงแล้วเขายังมาเรียน พอเรียนถามหาทิศ ข้านข้านเลยเนาะเขาว่าหาเหรียญ